สวัสดีค่ะ วันนี้มาทักทายทุกคนกับท่ามกลางบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นห้วยนะคะหมองนี้จะเป็นห้วยนะคะเด้อพี่น้องคะสิพาทุกคนไปเก็บผักเบิ่งนะสะพานหมองนั้นนะหนูสิข้ามสะพานนี่แหละย่างข้ามไปค่ะผักสิอยู่ฝั่งนั้นเด้อเก็บเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาค่ะพี่น้องคะไปอันเก็บผักนำกันหนูไม่เคยย่างคือกันมาลองเบิ่งพี่น้องคะเบิ่งย่างได้บ่ไปค่ะ นี่ค่ะ เราต้องเดินไปนะคะ ข้ามแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งพุ้นเพิ่นก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเด้อค่ะเด้อนี่ ถ้าเบิ่งบรรยากาศแหน่จักหน่อย เบิ่งพี่น้องห้วย มันจะเป็นภูเขาค่ะนี่ค่ะ นี่พี่น้องคะอันนี้เป็นทางที่เฮาย่างมาแล้วเด้อพุ่นน่ะรถจอดอยู่พุ่นค่ะ และเรา ก็ถึงฝั่งแล้วค่ะ <laughs> แม่เพิ่นเก็บก่อนพุ่นน่ะแม่เพิ่น เก็บก่อนแล้วค่ะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เอาไมค์มา ลืมเอาไมค์มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ทุกคน ผักอันนี้ค่ะ เรามาเก็บผักอันนี้นะ ยอดบวบขม นี่ เก็บจังสีเลยค่ะ เก็บไปกินแซ่บคักเอาไปลวกเอาไปนึ่งก็ได้เด้อ แม่เพิ่นเก็บเพิ่นได้หลายแล้ว นะ ยอดงามๆเลย นี่ได้บักหลายแล้ว ใช้ เด้นี่ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง หลายเติบค่ะเอาไปลวกกินเนาะค่ะเนาะ ไปบัดนี้ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ไปแม่เพิ่นเมื่อแหละ ไปค่ะ <laughs> ให้เพิ่นเมื่อปะ ย่างสั่นละพี่น้องพุ่นนะค่อยๆย่างไปค่ะ มันบ่มีสะพานเนาะ ไปเถอะบัดนี้ นี่เดินไปแบบนี้เลย ค่อยๆเดินไปนะคะ บรรยากาศดีค่ะค่ะ แดดอ่อนๆลมเย็นๆพี่น้องค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา เดินแบบนี้เลยนะคะค่อยๆเดินไปค่ะ พุ่นแม่เพิ่นย่างเร็วค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วไปค่ะบัดทีนี้ไปกินนำกันนะคะเด้อไปกินข้าวนำกัน เบิ่งแม่เพิ่นสิไปอันสอนหวกต่อนะคะเด้อไปเฮาสิไปถ่ายคลิปกินอีกเนาะค่ะเนาะไปค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม ทักทายเป็นรอบที่สองนะคะเนาะ อันมื้อเช้าก็ไปเก็บยอดบวบมาค่ะ นี่ค่ะ ยอดบวบ นี่ค่ะ เฮาเอามาอันมาลวกนะคะเนาะ แซ่บคักพี่น้องค่ะ สิออกสีขมๆแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นบวบ บวบขมค่ะ แล้วก็สิมีแกงเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก เห็ดโคน เบิ่งพี่น้อง ขาใหญ่ๆงามๆเลย เบิ่ง เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ใหญ่คัก เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่พี่น้องค่ะ อันเห็ดปวกเห็ดโคนเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ๆอีหลี แล้วก็สิมีแจ่วนำนะคะเด้อ นี่เป็นแจ่วพริกหยวกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วพริกหยวก แจ่วแบบแจ่วลาวๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็มีไข่เจียวทอดนำค่ะ ทอดใส่ชะอมนะคะเนาะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันนะคะเด้อ มาค่ะ มีข้าวเหนียวนำค่ะ ไปเก็บผักมื้อเช้า บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้องค่ะ ตกบ่ายมาผัดฝนตกซ้ำ จ้ำแจ่วก่อน ฟ้ายังฮ้องอยู่เด้พี่น้อง ละมุน ผัก แดดออกค่ะ เป็นแบบอากาศออกจะแบบอบอ้าว จักหน่อยฝนจักหน่อยแดด ที่แรกว่าสิถ่ายอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่าเมื่อยามนี่ฝนตกเด้ ไม่ได้ไป ตกนิดนึง ตกบ่แฮงดอก หวานค่ะ เป็นหวานๆ แซ่บ หน้าสิมืดแหน่จักหน่อย <laughs> ถ่ายข้างนอกได้ แสงมันเข้าข้างเดียวหน้ากันดิ หมุนใส่คำใหญ่ๆค่ะ แซ่บ ฝูงบินต่ำ กินผักเยอะๆ หนูเป็นคนมักกินผักค่ะ ผักลวกผักนึ่งแบบนี้มักกิน แม่ยังบ่มาจากอันไปซ่อนฮวก เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ใหญ่มากดู หมาก็อยากเข้ากล้องอีกแล้ว น้องก็ไปเล่นคือเก่าค่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนหยุดว่าซั่น ฟ้ายังฮ้องอยู่ค่ะ แมงวัน แกงเห็ดปวกแบบใส่อันที่มันเป็นน้ำมันสีออกดำๆนี่ เพราะว่าใส่อันน้ำยานางนะคะเด้อ คั้นยานางใส่ ใส่คำใหญ่ๆค่ะ เต็มปากเต็มคำเนาะ บรรยากาศไปเก็บผักมื้อเช้า ดีค่ะขนาดพี่น้อง ลมเย็นๆ พัดเย็นสบาย หม่องไปเก็บก็บ่แม่นนาหนูดอก <laughs> นาคนในบ้านนั่นล่ะ หนูตัวนี้ใหญ่มาก ดู ขาแบบ ขาใหญ่มาก กินยังไงอะ หวาน จักหน่อยแดด จักหน่อยฝนค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะเข้ากันดีคัก แนวกินแบบอีสานอีสานค่ะ แซ่บ เห็ดปวกเนี่ย ซื้อมาเด้อค่ะเด้อ ซื้อเพิ่นมา ไข่เจียวทอด ใส่ชะอม อย่าขวามเด้อ ผักจากธรรมชาติปลอดสารพิษ แซ่บ แดดอีกแล้ว แสงเข้าหน้าข้างเดียว <laughs> มันหามุมยากค่ะ อากาศมันบ่คงที่ จักหน่อยมันแดด จักหน่อยมันบ่แดด ขนาดบางอย่างนี่เป็นอันครึ้มๆ ก็ยังเป็นครึ้มๆแล้วฝนตก เบิ่งตอนนี้แดดออกเลย แมงวัน แมงอีหยัง บ่แม่นแมงวัน เจริญอาหารดีแท้มื้อนี้ มีเสียงแมงเนี่ยนะคะเด้อ มันหลายหลาย นั่นมันความค่ะ พี่น้องได้หยังกินเที่ยงเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อ กินแกงเห็ดปวกเห็ดโคนหวานๆแซ่บๆเนี่ย เลอะไปหมด ยอดงามๆพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ บัดทีนี้ ฮ้อนค่ะ <laughs> อิ่มแล้วเด้อค่ะ บัดนี้มัดอันผักก็หมดบักหลายแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจังใดก็สิปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหน่ค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ